ทีนี้ พอเรา แยกออกว่าตัวความรู้สึกนึกคิดกับคอรสอนะครับความรู้สึกนึกคิดจะเป็นกระบวนการ จาก นอก อาจจะเป็นนอกนะเข้าสู่ภายใน ก็ได้นะ หรือ เกิดจากภายในนะครับแล้วก็ รู้สึกนึกคิดย้อนกลับเข้าไปใหม่ ก็ได้นะครับ แต่ตัวคอรสอเนี่ย จะเป็นกระบวนการที่ เกิดขึ้นนะครับจากภายใน ล้วนๆเลยนะอย่างเดียวนะ เพราะมันเป็น เรียกว่า ฐานของ สภาพ นะครับสภาพที่ อยู่ภายในของเรานะครับแล้วก็เป็นตัว ยานพาหนะ นะครับเป็นตัวที่ให้เราเกาะ สำหรับคนที่จะทำกระบวนการของสมิทานะครับที่จะ เข้าไปดู ภายในเรานะว่า ภายในเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ตัว คลิปที่ผมทำมานะครับก็ อยากให้ใครก็ตามที่ได้ฟังนะครับ อาจจะ อยู่ในกระบวนการของการทำสมิทาในการนอนนะครับหรือว่าระหว่างวันนะครับก็ขอ ให้ได้โปรดใส่หูฟัง นะครับ ใส่หูฟังแล้วก็เปิดเสียง นะครับฟังเสียง นะครับผมเชื่อว่านะครับ ไฟล์เสียงนี้นะครับ จะไปเปลี่ยน รหัสบางอย่างของความเชื่อ ที่ เราเชื่อกันมานานว่า ภายในเราที่มันทำงานอยู่เนี่ยที่เขาเรียกว่าหัวใจเนี่ยมันมีเลือดมันมีเนื้อมันมีการทำงานมันมีความดัน มันมีอะไรต่างๆนะ ผมก็ไม่เคยเห็นนะในหัวใจ ของตัวเองนะไม่เคยมีใคร มาผ่าให้ดูนะ แต่ถ้าเราบอกว่าความรู้สึกนะเป็นสิ่งที่จริงที่สุด นะครับความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงที่สุดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมรู้สึกถึงภายในนะครับโดยเฉพาะ ในช่วงเวลาทำสมิทาเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่า มันมีตัวทำงานตัวหนึ่งนะครับที่ทำงานอยู่ภายในเรานะครับแล้วก็ เสียงของการทำงาน นะครับ เขาก็ดังออกมา ให้เราได้ยิน นะครับ เป็น เสียง ภาษาที่พอจะจับได้นะครับก็คือมันจะดังตุบตับตุบตับตุบตับหรือใครจะดังเป็นตึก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  ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลยเพราะว่า ภายในนี้นะครับเป็นภายในของใครของมันนะครับตอนนี้ผมอยู่ในท่านั่งนะครับ ผมอยู่ในท่านั่ง ซึ่งท่าการทำสมิทาที่ดีที่สุดจะเป็นท่านอนนะครับแต่ ในอิริยาบถที่ดีรองลงมานะครับก็คือท่าที่นั่งสบายๆนะครับแล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็คือถ้าเราอยู่เป็นสันโดษได้คืออยู่คนเดียวนะครับอยู่คนเดียว